ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะ เมื่อวานน่าเสียดายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราแพ้โคราเบลกาจากรัสเซียไปแบบสูสีมากๆค่ะ ส่วนใหญ่เองมองว่าไทยเอาเสียเองเยอะเกินไปค่ะ และเสียดายเซตแรก ปลายเซตนำอยู่ สาม แต้ม ถูกปาดไปเฉยเลย และเสียดายเซตที่ ห้า สูสีกันมากๆค่ะ แต่ไทยเราทำเสียเองเยอะ แพ้ไปด้วยคะแนน สองต่อสาม เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเอ็ดต่อสิบห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนค่ะ ทางฝั่งโคราเบลกาคือทีมแชมป์เก่าของรายการนี้ เขาก็ไม่ยอมให้ไทยชนะเขาแน่นอนค่ะ เพราะตำแหน่งของเขาคือแชมป์เก่า แต่ไทยเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ น้องๆสู้ได้ดีมากๆแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เอาใหม่ เรามาเชียร์และให้กำลังใจน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด กันใหม่นะคะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VTV CUP สองพันยี่สิบห้า วันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกา ไทย ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับเวียดนาม ลิงก์ถ่ายทอดสดอยู่ใต้คลิปนะคะ หรือถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอใต้คลิป อ้อมจะปักหมุดลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ สามารถกดเข้ารับชมได้ฟรีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานน่าเสียดายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราแพ้โคราเบลกาจากรัสเซียไปแบบสูสีมากๆค่ะ ส่วนใหญ่เองมองว่าไทยเอาเสียเองเยอะเกินไปค่ะ และเสียดายเซตแรก ปลายเซตนำอยู่ สาม แต้ม ถูกปาดไปเฉยเลย และเสียดายเซตที่ ห้า สูสีกันมากๆค่ะ แต่ไทยเราทำเสียเองเยอะ แพ้ไปด้วยคะแนน สองต่อสาม เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเอ็ดต่อสิบห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนค่ะ ทางฝั่งโคราเบลกาคือทีมแชมป์เก่าของรายการนี้ เขาก็ไม่ยอมให้ไทยชนะเขาแน่นอนค่ะ เพราะตำแหน่งของเขาคือแชมป์เก่า แต่ไทยเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ น้องๆสู้ได้ดีมากๆแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เอาใหม่ เรามาเชียร์และให้กำลังใจน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด กันใหม่นะคะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VTV CUP สองพันยี่สิบห้า วันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกา ไทย ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับเวียดนาม ลิงก์ถ่ายทอดสดอยู่ใต้คลิปนะคะ หรือถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอใต้คลิป อ้อมจะปักหมุดลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ สามารถกดเข้ารับชมได้ฟรีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานน่าเสียดายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราแพ้โคราเบลกาจากรัสเซียไปแบบสูสีมากๆค่ะ ส่วนใหญ่เองมองว่าไทยเอาเสียเองเยอะเกินไปค่ะ และเสียดายเซตแรก ปลายเซตนำอยู่ สาม แต้ม ถูกปาดไปเฉยเลย และเสียดายเซตที่ ห้า สูสีกันมากๆค่ะ แต่ไทยเราทำเสียเองเยอะ แพ้ไปด้วยคะแนน สองต่อสาม เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด สิบสามต่อยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเอ็ดต่อสิบห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนค่ะ ทางฝั่งโคราเบลกาคือทีมแชมป์เก่าของรายการนี้ เขาก็ไม่ยอมให้ไทยชนะเขาแน่นอนค่ะ เพราะตำแหน่งของเขาคือแชมป์เก่า แต่ไทยเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ น้องๆสู้ได้ดีมากๆแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เอาใหม่ เรามาเชียร์และให้กำลังใจน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด กันใหม่นะคะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VTV CUP สองพันยี่สิบห้า วันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกา ไทย ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับเวียดนาม ลิงก์ถ่ายทอดสดอยู่ใต้คลิปนะคะ หรือถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอใต้คลิป อ้อมจะปักหมุดลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ สามารถกดเข้ารับชมได้ฟรีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานน่าเสียดายมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราแพ้โคราเบลกาจากรัสเซียไปแบบสูสีมากๆค่ะ ส่วนใหญ่เองมองว่าไทยเราเสียเองเยอะเกินไปค่ะ และเสียดายเซตแรก ปลายเซตนำอยู่สามแต้ม ถูกปาดไปเฉยเลย และเสียดายเซตที่ห้าสูสีกันมากๆค่ะ แต่ไทยเราทำเสียเองเยอะ แพ้ไปด้วยคะแนนสองต่อสามเซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเอ็ดต่อสิบห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนค่ะ ทางฝั่งโคราเบลกาคือทีมแชมป์เก่าของรายการนี้ เขาก็ไม่ยอมให้ไทยชนะเขาแน่นอนค่ะ เพราะตำแหน่งของเขาคือแชมป์เก่า แต่ไทยเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ น้องๆสู้ได้ดีมากๆแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เอาใหม่ เรามาเชียร์และให้กำลังใจน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด กันใหม่นะคะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VTV CUP สองพันยี่สิบห้า วันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกา ไทย ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับเวียดนาม ลิงก์ถ่ายทอดสดอยู่ใต้คลิปนะคะ หรือถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอใต้คลิป อ้อมจะปักหมุดลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ สามารถกดเข้ารับชมได้ฟรีค่ะ